แต่ปรากฏเรื่องที่บอกคุณทักษิณถูกตัดสินจำคุกแล้วเดินเข้าไปที่เรือนจำแล้วกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนที่อาจารย์วิษณุบอกแล้วเกิดอาการแทรกซ้อนด่วนต้องรีบเอาไปโรงพยาบาลอย่างเนี้ยถามว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้ศาลใช้อำนาจตามมาตราหกของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในคดีเนี้ยถ้าศาลใช้ได้เนี่ยตัวบทตรงไหนที่บอกว่าหลังมีคำพิพากษา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบ นะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงทางกฎหมายในสังคมไทยค่ะ เรากำลังจะพูดถึงกรณีที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำสั่งให้โจทก์คือปปช.และจำเลยคืออดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงในกรณีที่ถูกร้อง กรณีที่ว่านี้นะคะก็คือการที่อดีตนายกได้เข้าพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่าไม่ได้มีการบังคับโทษตามกฎหมาย ในเมื่อคดีพิจารณาจนถึงที่สุดของศาลชั้นนี้แล้ว ดังนั้นศาลจึงมีอำนาจ เพราะเมื่อความปรากฏต่อศาลถึงกรณีที่การบังคับโทษไม่เป็นไปตามคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาลนี้ศาลจึงมีอำนาจในการไต่สวน แล้วในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะมีคำสั่งตามที่เห็นสมควรได้ นัดหมายการไต่สวนไว้ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คุณผู้ชมคะประเด็นที่เป็นข้อถกเถียง หนึ่ง ฝ่ายแรกมองว่าอดีตนายกนั้นจำเป็นที่จะต้องกลับเข้าเรือนจำเพราะการเข้าไปพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจเป็นการป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริงค่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกลับเข้าเรือนจำอีกต่อไปแล้วสืบเนื่องจากการพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ ถือว่าถูกจำคุกหรือถูกคุมขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเพราะฉะนั้นหลายฝ่ายก็เลยลุ้นกันนะคะว่าผลของการไต่สวนนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วในขณะเดียวกันผลที่ออกมาในครั้งนี้เนี่ยจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ในการพิจารณาคดีของศาลหรือไม่แล้วในขณะเดียวกันก็เกิดคำถามขึ้นมาด้วยนะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผลของการไต่สวนที่จะออกมาจะส่งผลอย่างไรต่อสมการทางการเมืองของประเทศไทยในอนาคตพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรานั่งอยู่กับ The Key ของเราประจำวันนี้ที่จะมาร่วมพูดคุยกันค่ะนั่นก็คือท่านอาจารย์วีรพัฒน์ ปริยวงศ์นักกฎหมายอิสระนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์ให้หน่อยกรณีชั้น สิบสี่ ของคุณทักษิณชินวัตรประเด็นที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะพิจารณาเนี่ยคือหลายคนก็ยังคงสงสัยว่าเอ้ยการพิจารณาในครั้งนี้นี่ไม่ใช่การสืบพยานไม่ใช่การสืบข้อเท็จจริงในรายละเอียดต้องทำอย่างไร
ถูกต้องครับ อันนี้ไม่ใช่การสืบพยาน เพราะสืบพยานจบหมดแล้วนะครับ
อืม
มีคำพิพากษาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นน่าสนใจ เพราะว่าตัวบทกฎหมายเนี่ยไม่ได้เขียนชัดเจนขนาดที่ว่าหากมีคำพิพากษาแล้ว และมีการนำตัวไปลงโทษแล้ว หากศาลสงสัยหรือความปรากฏต่อศาลว่าลงโทษไม่ถูกต้องให้เรียกคู่ความมาสอบถามเนี่ยไม่มีกฎหมายเขียนไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
กฎหมายที่ศาลท่านอ้างอิงเพื่อมาเป็นอำนาจหรือเป็นฐานอำนาจในการเรียกคู่ความมาเนี่ยก็คือมาตราหกในพระราชบัญญัติ
ค่ะ
ที่ท่านใช้ในคดีนี้ คราวนี้มาตราหกในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ท่านใช้เนี่ย ตัวบทเขียนว่าเรียกมาไต่สวนเรียกมาสอบถามเพื่อประโยชน์ในการพิจารณา
อ่า
ซึ่งนักกฎหมายโดยทั่วไปก็เข้าใจว่าเพื่อจะพิจารณาก่อนจะมีคำพิพากษา ถูกไหมครับ ถ้ามีคำพิพากษาไปแล้วเนี่ยโดยหลักการตามวิธีพิจารณาคดีทั่วไปเนี่ยต้องถามว่าอำนาจรับผิดชอบเนี่ยอยู่ที่ใคร
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับผมส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติราชทัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นอำนาจของราชทัณฑ์ เป็นอำนาจราชทัณฑ์ไม่ได้แปลว่าศาลตรวจสอบไม่ได้นะครับ ตรวจสอบได้แต่ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
อืม
คราวนี้ขั้นตอนกฎหมายคืออะไรก็คือถ้าสมมติบอกว่า ชั้นสิบสี่มีการเอื้อประโยชน์คุณทักษิณก็ต้องไปฟ้องคดีดำเนินคดีร้องเรียนตามกระบวนการขั้นตอนและสุดท้ายคดีอาจจะกลับมาสู่ศาลแต่จะไม่ใช่ศาลนี้ละอาจจะเป็นศาลอื่นนะครับหรือจะเป็นศาลนี้ก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องขององค์คณะเดิม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่ององค์คณะเดิมปุ๊บเนี่ยคำถามจะเกิดทันทีว่าถ้าศาลในแต่ละคดีเรียก
ค่ะ
มาถามได้หลังมีคำพิพากษาไปแล้วหลังจะออกคุกไปแล้วสมมติคุณทักษิณออกจากคุกไปแล้ววันนี้แป๊บเดียวแต่ว่าสมมติผ่านไปแล้วห้าปีนี้ยังเรียกมาได้ไหมถูกไหมครับเกิดสมมติว่าหมอโรงพยาบาลตำรวจเขาเกษียณอายุเขาเขาไปเที่ยวต่างต่างประเทศกันหมดแล้วไปพักผ่อนแล้วจะเรียกกลับมาไหมถูกไหมครับอำนาจขอบเขตของกฎหมายเนี่ยมันต้องมีอำนาจรองรับและที่สำคัญที่สุดของกรณีชั้นสิบสี่ก็คือต้องอย่าลืมว่าตัวบทกฎหมายทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องเป็นไปตามหลักการของรัฐธรรมนูญซึ่งหลักการที่สำคัญมากนะครับก็คือเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจถ้าเกิดศาลมีอำนาจเยอะแล้วอำนาจนั้นไปกินแดนของฝ่ายราชทัณฑ์ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารและหรือในทางกลับกันสมมติศาลบอกกฎหมายที่สภาเขียนมาไม่เคลียร์ศาลขอเพิ่มเข้าไปสักบรรทัดสองบรรทัดให้มันชัดเจนขึ้นเอาแบบนี้เนี่ยศาลก็จะเป็นผู้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขียนกฎหมายได้ตัดสินคดีได้ดูการลงโทษได้ซึ่งความจริงหลักของการแบ่งแยกอำนาจที่ถูกต้องนี่ก็คือแบ่งให้คนหนึ่งเขียนกฎหมายรัฐสภาแบ่งให้คนหนึ่งตัดสินคดีฟังพยานหลักฐานศาล
อ่า ศาล
และเมื่อตัดสินเสร็จแล้วใครผิดใครถูกเอาไปเข้าคุกเป็นอำนาจของราชทัณฑ์จะมีการลดโทษอภัยโทษก็เป็นอำนาจของฝ่ายบริหารครับ
ค่ะก็คือสามเสาหลักในการบริหารประเทศของไทย อันนี้เป็นเรื่องของการสืบไม่ได้เป็นเรื่องของการสืบแต่ว่าเป็นการดูกฎหมายประกอบกับข้อเท็จจริงไปด้วย
ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าตัวบทอย่างที่ผมบอกมาตราหกเนี่ยถ้าเราไปดูตัวบทจริงๆนะครับ จะมีสร้อยที่บอกว่าเพื่อการพิจารณาอยู่เสมอในแต่ละวรรคนะฉะนั้นต้องถามว่าตอนนี้การพิจารณามันจบไปหรือยังศาลอาจจะตีความในเชิงกว้างว่าพิจารณาหมายถึงพิจารณาเรื่องที่ศาลอยากจะพิจารณาก็ได้คราวนี้มันก็จะเกิดคำถามแล้วว่าอ้าวเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
มีคนไปร้องไม่ใช่คู่ความด้วยถูกไหมครับบุคคลภายนอกนะครับซึ่งความจริงเนี่ยจะใช้ภาษาถูกต้องบอกว่าเป็นเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้มีส่วนได้เสียในคดีไปร้อง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ศาลก็ยกคำร้องก็แสดงว่าเรื่องพิจารณามันต้องจบไปแล้ว
ค่ะ อ่า
อันนี้มันก็อาจจะไปเข้าอีกคำหนึ่งนะครับที่ศาลอ้างบอกเมื่อความปรากฏต่อศาล
ค่ะ
อ่านะครับคราวนี้คำนี้คำว่าเมื่อความปรากฏต่อศาลเนี่ยน่าสนใจมาก
เนี่ยหมายความว่ายังไงคะหลายๆคนยังคงสงสัยอยู่
อืม ครับอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังว่าในหลักกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายในประเทศ ระบบของบ้านเราซึ่งเป็นระบบที่มีส่วนผสมระหว่าง ธรรมเนียมและก็หลักกฎหมายของ common law ของอังกฤษกับ civil law หรือกฎหมายลายลักษณ์อักษรของประเทศกลุ่มยุโรปนะครับภาคทวีป
ค่ะ
continental European กฎหมายของบ้านเราเนี่ยก็ยึดถือมาโดยตลอดว่าเราเวลาเราผู้พิพากษาทำหน้าที่ตัดสินคดีเนี่ย
ค่ะ
ต้องฟังความของคู่ความเป็นหลักจะมาคิดเองเออเองแอบไปอ่านหนังสือพิมพ์ที่บ้านแล้วมาตัดสินคดีไม่ได้เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับศาลก็จะไม่สนใจใครอยากจะนำเสนอพยานหลักฐานแล้วก็เจอไปฉันรู้ดีที่สุดอะอย่างนั้นก็เสร็จเลย
ไม่ได้ ค่ะ
งั้นโดยหลักปกตินะฮะคดีทั่วไปโดยเฉพาะคดีแพ่งที่เป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างสองฝ่ายเนี่ย คนนี้ซื้อที่ดินคนนี้ไม่จ่ายค่าที่ดินศาลจะไปแอบโทรศัพท์ถามเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับต้องให้คู่ความเนี่ยไปเอาเพื่อนบ้านเป็นพยาน
ค่ะ ค่ะ
นะอันนั้นเขาเรียกระบบกล่าวหาก็หมายความว่าใครอยากจะอ้างอะไรคุณต้องพิสูจน์และศาลมีหน้าที่ฟังว่าน่าเชื่อถือไหมเราก็ต้องตั้งหลักก่อนว่าคดีเนี้ยคดีชั้นสิบสี่ที่อ่าไม่ใช่คดีสิบสี่คดีที่นำไปสู่ชั้นสิบสี่เนี่ยคดีการลงโทษอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยกฎหมายก็ให้อำนาจศาลนะครับ
ค่ะ
ในการจะไต่สวนสอบถามพยานเพิ่มเติมก็คือมาตราหกที่เราพูดไปเพราะอะไรเพราะนี่มันไม่ใช่คดีอาญาเรื่องบุคคลถูกไหมมันไม่ใช่ว่าคุณทักษิณฟ้องหมิ่นประมาทใครอันนั้นถ้าคุณหมิ่นประมาทกันสองคนคุณก็ไปพิสูจน์สิ
ค่ะ คือเรากำลังคุยกันเรื่องของการบริหารโทษกับการบังคับโทษถูกไหม
ถูก
อ่า
ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันคือ ขั้นตอนการไต่สวนพยานหลักฐานและการพิจารณาคดีแต่ปรากฏเรื่องที่บอกคุณทักษิณถูกตัดสินจำคุกแล้วเดินเข้าไปที่เรือนจำแล้วกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนที่อาจารย์วิษณุบอกแล้วเกิดอาการแทรกซ้อนด่วนต้องรีบเอาไปโรงพยาบาลอย่างเนี้ย
ค่ะ
ถามว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้ศาลใช้อำนาจตามมาตราหกของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในคดีเนี้ยมาใช้ได้ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ใหญ่มากเพราะคำถามคือถ้าศาลใช้ได้เนี่ยตัวบทตรงไหนที่บอกว่าหลังมีคำพิพากษา
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับศาลก็เลยจะตีความขยายความคำว่าเพื่อการพิจารณาซึ่งพิจารณาเนี่ยในความหมายทั่วไปเนี่ยมันต้องจำกัดอยู่ก่อนที่มีคำพิพากษา
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเทียบเคียงอย่างหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดถึงกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งไปแล้วอ่ะลองเปรียบเทียบกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเลยก็ได้ถ้าเราไปพลิกดูวิธีพิจารณาความอาญาคือกฎหมายวิธีการจัดการคดีอาญาทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นคำว่าเมื่อความปรากฏต่อศาลมันมีอยู่แค่ไม่กี่มาตราแหละครับก็คือกรณีที่ไม่มีคู่ความร้องขอนะแต่ปรากฏศาลเนี่ยออกกำหนดเงื่อนไขว่าเธอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ให้เธอขังหรือไม่ขังหรือไปอยู่ที่ไหนเธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ปรากฏเขาไปทำผิดกฎที่ศาลตั้งไว้อันนี้ศาลรู้เองได้ศาลไปเจอเองได้ถูกไหมครับไม่จำเป็นต้องรอให้คนมาบอก
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีทั่วไปเนี่ย คู่ความจะต้องต่อสู้คดี
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็หมายความว่าในชั้นการไต่สวนเนี่ยศาลมีสิทธิ์ถามได้แต่ต้องเคารพบทบาทของคู่ความเพราะมิฉะนั้นเนี่ยศาลจะกลายเป็นผู้ที่เริ่มคดีได้เองเอาข้อเท็จจริงมาเองไม่ต้องฟังประชาชนผู้เสียหายฉันรู้เองตัดสินเองเนี่ยอันตราย นี่กลับมาเรื่องคดีชั้นสิบสี่เนี่ยผมคิดว่าศาลท่านเนี่ยมีความหวังดี ผมเชื่อว่าศาลท่านรับรู้ว่าสังคมเนี่ยเถียงกันเรื่องชั้นสิบสี่มาเป็นเวลานานและศาลท่านคงกังวลใจว่าขืนปล่อยไปอย่างนี้เนี่ย กระบวนการยุติธรรมบ้านเราอาจจะเสื่อมความศรัทธา
เพราะที่ผ่านมาคนก็ไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
อ่า เพราะว่ามีทั้งคนที่เชื่อคือเรื่องของชั้นสิบสี่ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับมันมีความไม่เชื่อมั่นทุกๆระดับเลยนะตั้งแต่ระดับว่ามันไม่ควรจะมีชั้นสิบสี่เกิดขึ้นเลยเพราะคดีที่เกิดคุณทักษิณตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะครับคดีตั้งแต่สมัยแกเป็นนายกเนี่ยบางคนก็โอ้โหไปตั้งไปยึดอำนาจเข้ามาจี้ปืนเอารถถังจี้มาแล้วก็ตั้งคตสมาส่งสำนวนต่อศาลมันก็ไม่ถูกต้องแล้วถูกไหม
ค่ะ ตั้งแต่กรณีของคุณหญิงอ้อนะ
อ่านะครับคราวนี้กลับมาถึงปัจจุบันก็มีคนถามเอ๊ะแล้วคุณทักษิณนี่เล่นเล่นเส้นหรือเปล่าได้ไปอยู่ในโรงพยาบาลสบายทำไมคนอื่นไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าศาลท่านเนี่ยก็คงอยากจะใช้โอกาสเนี้ยทำให้สังคมเกิดข้อยุติได้ไหมก็ต้องรอดูครับว่าตอนนี้ท่านไต่สวนเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ค่ะ อาจารย์คะแต่ว่าพรบราชทัณฑ์อาจารย์บอกไว้แล้วว่ามันก็จะต้องบังคับใช้ หลายๆคนก็เลยสอบถามว่าเอ๊ะแบบนี้พรบราชทัณฑ์มีศักดิ์ศรีใหญ่กว่าประมวลวิอาญาเหรอ
พระราชบัญญัติจะใหญ่กว่าประมวลกฎหมายวิธีความอาญาหรือไม่เนี่ยนะครับความจริงเนี่ยถ้าพูดตามหลักทฤษฎีเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าให้ความรู้ท่านผู้ชมในรายการของสมเด็จพระเกล้าซึ่งก็หลายท่านก็ศึกษากฎหมายอยู่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาประมวลกฎหมายอาญากับพระราชบัญญัติเนี่ยลำดับศักดิ์มันเท่ากันเพราะว่าแหล่งที่มาของประมวลกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติให้ประกาศใช้
เท่ากัน ค่ะ
คำถามไม่อยู่นั้นคำถามอยู่ตรงที่ว่าเวลากฎหมายเรื่องเดียวกันแต่พูดไม่เหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ลำดับศักดิ์ครับมันต้องดูหลักเรียกว่าอันไหนเป็นกฎหมายเฉพาะอันไหนเป็นกฎหมายทั่วไป
ค่ะ
นะครับหลักกฎหมายสำคัญก็คือกฎหมายเฉพาะย่อมมีสิทธิ์ที่จะไปยกเว้นกฎหมายทั่วไป
ค่ะ
เช่นกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาตั้งแต่สมัยโบราณบอกเนี่ยถ้าคุณจะปล่อยจะขังให้ทำอย่างนี้แต่ในสร้อยสร้อยถ้อยคำของวิธีพิจารณาความอาญาจะมีถ้อยคำว่ายกเว้นเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่น
ค่ะ
นั่นแหละก็คือให้ไปใช้กฎหมายเฉพาะเช่นพรบราชทัณฑ์
อ่า เพราะฉะนั้นก็ฟังได้กับกรณีที่ทางยุติธรรมบอกไว้ว่าที่ผ่านมา เอ่อ ผู้ที่มีสิทธิ์จะไปรับโทษนอกเรือนจำกรณีของการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ศาลพิจารณาก่อน
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยรอศาลพิจารณาอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้
ถูกต้อง คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับตอนที่เราแก้กฎหมายเรื่องพระราชทัณฑ์เนี่ยเราไม่ได้คิดแค่เฉพาะเรื่องศาลเรื่องคนจำคุกเราคิดว่าเราจะทำยังไงให้สังคมมันน่าอยู่ขึ้น
ค่ะ
เราไม่อยากให้คนไปค้างอยู่ในคุกเยอะๆเพราะหนึ่งสิ้นเปลืองคนที่ขาวๆเทาๆไม่ดำปีไปเจอคนดำปีก็ดำไปด้วยถูกไหมก็เลยพยายามมาออกแบบกฎหมายราชทัณฑ์สมัยใหม่ว่าทำยังไงเนี่ยอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในคุกก็อยู่นอกคุกก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาที่ร่างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยนะครับมันก็จะถูกยกเว้นหรือพัฒนาโดยกฎหมายเฉพาะเช่นพรบราชทัณฑ์คราวนี้ไม่ได้หมายความว่าศาลจะตรวจสอบไม่ได้นะตรวจสอบได้ครับแต่ต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องเช่นราชทัณฑ์บอกฉันมีอำนาจตามมาตราห้าสิบห้าป่วยจริงป่วยทิพย์ไม่รู้ฉันส่งเธอไปอยู่โรงพยาบาลสบายๆอ่ะถ้าเอาอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องเอาหลักฐานไปดำเนินคดีร้องเรียนเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กับกระทรวงยุติธรรมกับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ยุติธรรม
คุณหมอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
สมมติพวกนี้เขาคุณไปกล่าวหาเขาอะว่าเฮ้ยพวกนี้ร่วมร่วมมือกันช่วยเหลือคุณทักษิณคุณไปดำเนินคดีเขาเลยแต่คุณต้องมีหลักฐานนะถ้าคุณไปกล่าวหาเขาลอยๆเนี่ยคุณก็ทำผิดกฎหมายเหมือนกัน
ค่ะ อ่า แบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเสมือนกับว่ามันสืบเนื่องจากความไม่ชัดเจนของกฎหมายด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่หรอกครับผมคิดว่ากรณีชั้นสิบสี่เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนกับเป็น โอกาสในการขัดเกลาทำความเข้าใจเพราะถามว่าถ้าไม่มีคดีนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะมีใครมานั่งถามผมไหมว่าอำนาจในการพิจารณาก่อนคำพิพากษาอำนาจการพิจารณาหลังคำพิพากษา
อยู่ที่ใคร
ความปรากฏเองต่อศาลไต่สวนกล่าวหาโอ้โหปกติเราไม่เราไม่ได้มาออกทีวีพูดเรื่องนี้กันถูกไหม
ค่ะ
แต่แต่การที่มีกรณีอย่างนี้ผมเชื่อว่าศาลเองอัยการผู้พิพากษานักกฎหมาย
ค่ะ
แม้แต่ประชาชนก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันว่าเฮ้ยหลักกฎหมายเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนลึกซึ้งมันออกแบบมาเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพเป็นหลักสิทธิเสรีภาพจะปกป้องได้อำนาจจะต้องไม่อยู่ที่มือคนเดียวเพราะถ้าเกิดอำนาจมันเยอะเมื่อไหร่เนี่ยความเสี่ยงมันยิ่งสูง
ค่ะ
คราวนี้คำถามก็คือวันนี้สังคมเนี่ยไปสับสนสองประเด็นประเด็นแรกก็คือคนมักจะถามผมกลับมาว่าเฮ้ยคุณไปตีความกฎหมายอย่างนี้แสดงว่าราชทัณฑ์จะทำอะไรก็ได้ป่วยจริงป่วยทิพย์ทำเหรอไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ตรวจสอบราชทัณฑ์ได้ฟ้องราชทัณฑ์ได้แต่ไม่ใช่เอากระบวนการในกฎหมายในคดีเดิมเนี่ยมาเปิดขึ้นใหม่เพราะถ้าเกิดมาเปิดขึ้นใหม่ปุ๊บนะคำถามที่มันจะซับซ้อนกว่านั้นอีกก็คือคดีอื่นทำบ้างได้ไหม
อ่า ค่ะแต่ว่ากรณีนี้ก็เป็นเรื่องราวในคดีเดิมที่มาเปิดใหม่
ถูกต้องและที่สำคัญคือสมมติเปิดใหม่ขึ้นมามันก็มีทางออกที่ศาลจะวินิจฉัยได้หลายทางสมมติศาลบอกทุกอย่างทำถูกต้องแล้วป่วยจริงมีหลักฐานยืนยันคดีนี้จบนะสังคมก็อาจจะเอาเคยุติแล้วนะแต่สมมติศาลบอกเฮ้ยไม่ใช่นะคุณเนี่ยทำไม่ถูกต้องเขาไม่ได้ป่วยจริงศาลไม่เชื่อคุณต้องไปจำคุกใหม่คราวนี้จะเกิดคำถามซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าไปจำคุกอีกรอบเนี่ยมันจะถือว่านับซ้ำเดิมไหมอันนี้คนงงอ้าวก็อยู่โรงพยาบาลจะถือว่าจำคุกได้ยังไง
อืม
คุณก็ต้องไปกดเปิดกฎหมายดูอีกว่าพรบราชทัณฑ์มาตราสิบห้าเนี่ยก็บอกว่าในระหว่างที่ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่สถานพยาบาลเนี่ยนะครับไม่ให้ถือว่าเป็นการพ้นโทษจำคุกไม่ให้พ้นการจำคุกไม่ไม่ให้พ้นการขังก็หมายความว่า
ก็คือนับนั่นแหละ
ทุกๆวันที่เธอต้องถูกราชทัณฑ์คุมเธอไว้ในชั้นสิบสี่เนี่ยเธอยังถูกขังอยู่
ร้อยแปดสิบวันถูกขัง
เธอจะอยู่ดีกดลิฟต์ลงมาที่ราชประสงค์เดินข้ามถนนไปเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยทำไม่ได้ถูกไหมครับเธอยังถูกขังอยู่เดินออกไปชั้นสิบสามยังไม่ได้เลยถ้าว่ากันไปตามหลักแล้วคราวนี้ถ้าจะบอกคุณทักษิณเนี่ยต้องมาถูกจำคุกรอบอีกรอบนึงเนี่ยคุณต้องพิสูจน์นะครับว่า
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนไปสั่งราชทัณฑ์ให้ทำ
อ่า เอาเป็นว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกที่ได้พูดคุยให้อาจารย์ได้อธิบายนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าสิ่งที่เราคุยกันในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการบังคับโทษกับการบริหารโทษโทษที่ว่านี้เป็นโทษจำคุกคุณทักษิณชินวัตรนั่นเองแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังคงมีคำถามเกิดขึ้นนะคะว่าเรื่องราวที่เราเผชิญอยู่ในเวลานี้ ทำให้เราได้เห็นความเสมอภาคในกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยแค่ไหนเราควรจะมองบทบาทอำนาจหน้าที่ของศาลอย่างไรแล้วในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะส่งผลต่อสมการทางการเมืองของไทยในอนาคตหรือไม่อย่างไรพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา UNLOCK ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่สิบเพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าที่ระลึกจากทางสถาบันพระปกเกล้าเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งนัดไต่สวนปปช.และอดีตนายกทักษิณชินวัตรในวันที่เท่าไหร่ระหว่างข้อหนึ่ง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือข้อสอง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะท่านอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์เพื่อที่จะให้ท่านอาจารย์มาช่วย unlock ให้กับพวกเราหน่อยนะคะอาจารย์คะอย่างที่ ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วเราเกิดคำถามขึ้นมาว่ากรณีของชั้น สิบสี่ ส่งผลให้เราเห็นภาพความเสมอภาคของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยอย่างไรไหม
อันนี้เป็นคำถามที่ใหญ่มากและสำหรับผมเนี่ยใหญ่ยิ่งกว่าเรื่องศาลมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจอีกนะเพราะว่ามันเป็นประเด็นต้นต้นตอของปัญหาถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดคนไม่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะคุณทักษิณได้รับการเลือกปฏิบัติสบายคนอื่นหรือเปล่า
อืม
สิ่งแต่เราต้องยึดหลักก่อนว่าถ้าเรามีคำถามเรามีเรามีตัวล็อกเนี่ยเราต้องหากุญแจที่ถูกวิธีถูกไหมเราต้องเอากุญแจมาไขไม่ใช่ไปทุบล็อกทิ้งเลยล็อกก็พังถูกไหมครับต่อไปนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้เลยนั่นคราวนี้ผมคิดว่าวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องว่ามันเสมอภาคไหมมันเท่าเทียมกันไหมเนี่ยก็คือต้องมีการตรวจสอบตามกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดพยานหลักฐานต่างๆมันชัดเจนว่ามันถูกต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติก็จบแต่ถ้ามันมีหลักฐานว่าให้มันไม่ถูกต้องมันก็จะมีขั้นตอนตามกฎหมายดำเนินการต่อถูกไหมครับแต่อย่าไปใช้วิธีการทุบกุญแจถ้าคุณทุบกุญแจเนี่ยคุณปลดล็อกได้แต่กุญแจพังนะครับอย่างอื่นจะพังตามไปด้วยนะคุณต้องหากุญแจที่ถูกกุญแจที่ถูกในหลักการนี้ก็คือการไม่ไปใช้คดีเดิมมาเปิดเรื่องการบังคับโทษการบริหารโทษคุณต้องอาศัยกลไกตามกฎหมายเช่นถ้าคุณบอกว่าราชทัณฑ์ทำไม่ถูกต้องตามพรบราชทัณฑ์ก็ต้องไปจัดการตรวจสอบตามกระบวนการขั้นตอนซึ่งก็จะมีกระบวนการขั้นตอนแยกอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยนะครับปัญหาที่มันจะกลับมาคือเหมือนกับกรณีสมัยคุณทักษิณถูกรัฐประหารเนี่ยคุณทักษิณจะผิดจริงไม่ผิดจริงเนี่ยจะมีคนส่วนหนึ่งแล้วที่บอกเขาจะผิดจริงไม่ผิดจริงไม่รู้แต่กระบวนการมันไม่ชอบอ่ะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อาจารย์แต่มันเป็นเส้นบางๆอ่ะกรณีที่เกิดขึ้นอ่ะว่าตกลงแล้วอ่ะมันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรม
อืม อืม
หรือเป็นเพียงแค่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายเท่านั้น
อืมอันนี้อันนี้จะต้องต้องกลับไปที่หลักการสำคัญเลยว่ากฎหมายที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องไม่ยึดติดกับอารมณ์ความรู้สึกแต่มันจะต้องมีเหตุมีผลและไม่ขัดต่อมโนสำนึกมันยากนะอารมณ์ความรู้สึกคือฉันไม่ชอบคนนี้ยังไงมันก็ผิดอยู่แล้วแต่มโนสำนึกคือก็คือสามัญสำนึกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกคราวนี้ถามว่าวันนี้พวกเรามานั่งวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นอาการป่วยคุณทักษิณเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้อยู่ในห้องเราไม่ได้เป็นแพทย์วินิจฉัยถูกไหม
อ่า คือจุดใหญ่ใจความอยู่ที่อาการ
อืม
หนักวิกฤตหรือไม่ถูกไหม
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อศาลจะไต่สวนและมีการเรียกแพทย์มาไต่สวนด้วยอันนี้แหละก็อาจจะเป็นเป็นการใช้วิธีกุญแจแบบอาจจะเป็นกุญแจที่อาจจะไม่ถูกดอกซะทีเดียวแต่หวังว่ามันก็จะช่วยไขคลายความความกังวลใจของหลายฝ่ายได้
อ่ะแล้วกุญแจที่ถูกดอกเป็นยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกครับคือแทนที่จะไปใช้วิธีเปิดคดีเดิม ใช้ใช้ใช้วิธีการไปร้องในคดีเดิมเนี่ยจะต้องรอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจนซึ่งตอนนี้มันยังตรวจสอบไม่เสร็จเลยนะเพราะมันมีองค์กรตั้งหลายองค์กรถูกไหมครับที่ทำอยู่ถ
ใชู่ค่ะ
กไหมครับแล้วเมื่อคุณได้ข้อเท็จจริงนั้นมาคุณก็เริ่มเสียสมมติใครอยากจะไปร้องไปไปฟ้องว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการไม่ถูกต้องใช้ดุลพินิจไม่ชอบมันมีช่องทางกฎหมายเยอะ
อืม
นะครับ มันก็เราต้องกลับมาที่เดิมนะครับว่าเราต้องเอาความจริงมาทำให้ปรากฏ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดความจริงมันปรากฏด้วยวิธีการที่ผิดปกติเป็นวิธีการที่ข้ามขั้นตอนหรือเป็นวิธีการที่โดยหลักกฎหมายเนี่ยมันทำไม่ได้แต่คุณก็ยังจะอุตส่าห์ไปทำมันเนี่ยสมมติคุณได้ข้อเท็จจริงมาแล้วคนอาจจะไม่เชื่อข้อเท็จจริงนั้นนะ ถูกไหมครับบอกว่าอ้าวสมมตินะมีคนบอกไอ้ศาลมานั่งไต่สวนเปิดไต่สวนอย่างนี้มันไม่น่าจะได้นะมันฉันไม่เชื่อหรอกคุณไปไต่สวนอะไรมาถูกไหม
ค่ะ อืม
คือ ข้อความจริงที่เราพยายามจะไปคว้าหามาเนี่ยมันต้องได้มาด้วยวิธีการที่ถูกต้องด้วยมิฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะ ทำให้เรื่องนี้เป็นมาตรฐานที่เป็นธรรมแต่วิธีการไปสู่คำตอบเนี่ยมันไม่เป็นธรรมหรือมันมีข้อครหาคนก็จะยังไม่เชื่อบางทีเนี่ยปัญหาบางอย่างเนี่ยนะครับมันไม่สามารถแก้ไขโดยคำพิพากษาซ้ายขวาซ้ายขวาได้มันต้องใช้กระบวนการมันต้องใช้กระบวนการเรียนรู้บางคนอาจจะบอกว่าบทสรุปของเรื่องคุณทักษิณชั้นสิบสี่เนี่ยคือเราไม่ควรจะต้องมีชั้นสิบสี่ตั้งแต่แรกนะครับก็หมายความว่าถ้าคุณทักษิณทำผิดจริงต้องเอาเขาผิดจริงแล้วเอาเข้าคุกแบบจริงๆจังๆเลยแต่พอคุณไปอยู่นอกประเทศกลับมามีการพระราชทานอภัยโทษลดโทษมีการพยายามปรองดองสมานฉันท์มีการยอมรับโดยคนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งใหญ่ๆในประเทศว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนรัฐประหารมันไม่ถูกต้องแล้ววันนี้จะมาเอาอะไรกับเรื่องชั้นสี่ซึ่งความจริงเนี่ยมันเล็กกว่าเรื่องก่อนที่คุณไปรัฐประหารเขาซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญในภาพใหญ่เนี่ยนะครับไอ้กฎระเบียบราชทัณฑ์ระเบียบของศาลมาพิจารณาเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ ถ้า ค่ะ อืม ค่ะ
เซส่วนปรวนเปรตามไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์คิดว่าเราควรจะมองบทบาทศาลอย่างไร
ศาลท่านต้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับศาลท่านต้องเคารพรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นถ้าสมมติศาลตั้งหลักก่อนว่าเอาละประชาชนมีความเคลือบแคลงใจความปรากฏต่อศาลว่ามันมีประเด็นแต่อำนาจของศาลถูกตีกรอบเอาไว้ศาลจะต้องพิจารณาไต่สวนในเรื่องขั้นตอนพิจารณาไปสู่คำพิพากษาแต่เมื่อมีคำพิพากษาแล้วถ้าท่านในต่างประเทศนะศาลจะบอกเลยว่ายกคำร้องของคุณชาญชัยในส่วนนี้ศาลพิจารณาว่ามีความปรากฏต่อศาลว่ามีเหตุน่าสงสัยแต่ด้วยข้อจำกัดทางกฎหมายศาลมิอาจก้าวล่วงเข้าไปได้หากจะมีผู้ใดนำเรื่องนี้ไปร้องต่อหน่วยงานอื่นตามกระบวนการขั้นตอนก็ย่อมเป็นสิทธิ์ของผู้ร้องนั้นแต่ศาลมิอาจนำพิจารณาคดีนี้ได้อะสมมติศาลท่านพูดอย่างนั้นเนี่ยนะครับคุณชาญชัยบอกอ้าวนี่ไงศาลบอกแล้วว่าร้องได้นะแต่ต้องร้องให้ถูกตามกระบวนการขั้นตอนมันก็จะเป็นการขัดเกลาสังคมว่าช่องทางหรือการไขปัญหาเนี่ยไขได้ครับแต่ต้องไขด้วยกุญแจไม่ใช่ไปเอาค้อนเอาประแจเนี่ยมาทุบนะ
ค่ะ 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 อืม อย่าไปทุบ อ่า อาจารย์ แล้วสุดท้ายแล้วกัน อาจารย์คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะส่งผลต่อสมการทางการเมืองในอนาคตอันใกล้นี้ไหมคะ
ทั้งใกล้และไกลนี่ก็พูดยากเพราะการเมืองไทยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับอย่างน้อยผมเดาว่าอย่างใกล้ที่สุดเนี่ยคุณทักษิณก็คงจะต้องคิดหนักมากขึ้นจะไปปราศัยแสดงออกอะไรถูกไหมเพราะก่อนหน้านี้สื่อไปบอกคุณทักษิณติดปีกแล้วถูกไหมครับแต่ตอนนี้ต้องมาลุ้นแล้วว่าคุณทักษิณจะถูกตัดปีกอีกหรือเปล่าถูกไหมเพราะฉะนั้นพอคุณทักษิณพูดน้อยลงหรือแสดงออกน้อยลงเนี่ยมันก็มีสองทางหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยอาจจะรู้สึกว่าหงอยๆหรือสองถ้าท่านนายกอุ๊งอิ๊งใช้โอกาสนี้แหละที่คุณพ่อพูดมากไม่ได้เนี่ยแสดงภาวะผู้นำแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก้ปัญหาภาษีกำแพงภาษีที่สหรัฐเป็นคนสร้างประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่รัฐบาลสามารถชิงผลงานและบอกว่านี่ไงก็ตอนนี้ระหว่างที่รอ
ค่ะ ค่ะ
กระบวนการมีการตรวจสอบอยู่นะครับซึ่งคนจะเป็นใกล้มากนะสิบสามมิถุนาเนี่ย
ใช่
แต่ก็ต้องเร่งชิงทำผลงานคือเราก็ไม่รู้สิบสามมิถุนาศาลอาจจะบอกข้อเท็จจริงมันยังไม่ชัดเจนไปหามาเพิ่มนะหรือศาลอาจจะพูดกลางๆหรือศาลจะไปแนวไหนเราไม่ทราบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเอาชะตากรรมของประเทศชาติเนี่ยมาผูกไว้คนคนเดียวถูกไหมครับ
อืม
ผมมักจะพูดเสมอว่านี่คุณทักษิณเนี่ยทะเลาะกันมาตั้งแต่ผมอยู่มัธยมเนี่ย <laughs> นี่นี่เรียนจบมาทำหนังสือทำงานสอนหนังสือเนี่ยยังยังจะเถียงกันไม่จบผมก็อยากให้ประเทศชาติเนี่ยมันเดินต่อไปข้างหน้าคือคุณทักษิณจะผิดหรือไม่ผิดก็ว่ากันไปตามกระบวนการที่จริงแต่อย่าลืมว่ามันมีเรื่องอื่นที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันทุกๆครั้งที่เราเอาเวลามาใช้เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยขอให้เป็นการใช้เพื่อถอดบทเรียนว่ากฎหมายมันต้องศักดิ์สิทธิ์ความยุติธรรมต้องมีแต่ต้องเป็นความยุติธรรมที่ถูกต้องทั้งในเชิงเนื้อหาและเชิงกระบวนการเพราะถ้าเกิดมันถูกแค่อันใดอันหนึ่งเนี่ยอีกอันหนึ่งมันจะเสียตามไปด้วย
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากที่มาอธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆ สนุกมากคุยกับอาจารย์นี่เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นรอติดตามกันนะคะ สิบสาม มิถุนายนนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัววันนี้ เดินมาถึงตอนสุดท้ายของซีซั่นสิบ แล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นซีซั่นที่ สิบเอ็ด แล้ว เรายังคงออกอากาศในวันและเวลาเดิมเนื้อหายังคงเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าเข้มข้นเท่าเดิมนะคะ คุณผู้ชมเองมีประเด็นข้อสงสัยอะไรอยากจะให้รายการเราไปหาคำตอบส่งมาบอกได้ค่ะ ผ่านทาง inbox เพจ Facebook ของรายการนะคะ ซึ่ง สิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการและทางสถาบันพระปกเกล้าไปเลย วันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว ท่านอาจารย์วีรพัฒน์ ดิฉันณัฐชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ